สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนออนไลน์กันเนาะนะครับ ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูนะครับ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ ประชากรนะครับ หรือ population นะครับ ถ้าอยู่ในหนังสือเรียนของเราจะอยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ ให้พวกเราเปิดดูประกอบไปด้วยเนาะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปดูที่ส่วนใน ส่วนของเนื้อหากันเลยนะครับ ประชากรนะครับ ความหมายของประชากรในทางชีววิทยาหมายถึง กลุ่มของสิ่งมีชีวิตนะครับ ที่เป็นชนิดเดียวกัน อาศัยและแพร่พันธุ์อยู่ในแหล่งที่อยู่เดียวกัน ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับ ถ้าเราดูจากความหมายนะครับ เราจะพบว่า มันมี keyword อยู่สามคำด้วยกัน นั่นก็คือ keyword ที่รวมกันเป็นความหมายของประชากรก็คือ ต้องเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวกันนะครับ อาศัยแล้วก็แพร่พันธุ์ในแหล่งที่อยู่เดียวกัน นะครับ แล้วก็ ในเวลาใดเวลาหนึ่งด้วยนะครับ หรือเวลาเดียวกันนั่นแหละนะครับ ทำไมต้อง อาใช้ keyword สามคำนี้มาจำกัดความหมายของประชากรนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่า ประชากรเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่างเช่น ประชากรของนักเรียนชั้นม หกทับหนึ่งนะครับ ปีที่แล้วนะครับ กับปีนี้นะครับ อยู่ในแหล่งที่อยู่เดียวกันเป็นสิ่งเดียวกันก็จริงนะครับ แต่ต่างเวลานะครับจำนวนก็ แตกต่างกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ในการที่เราจะกล่าวถึงความหมายของประชากรนะครับ เราต้องคำนึงถึงสามสิ่งนี้นั่นก็คือสิ่งมีชีวิตนะครับ หรือชนิดของชนิดชนิดของสิ่งมีชีวิตนะครับ แหล่งที่อยู่ habitat แล้วก็ time หรือเวลานะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับคำที่ระบุนะครับประชากรนะครับ ค้างคาวในถ้ำจอมพล จังหวัดราชบุรีเมื่อปีที่แล้วนะครับ ลูกอ๊อดกบ ลูกอ๊อดและกบนะครับกำลังว่ายน้ำมากมายในสระ ตั๊กแตนปาทังก้าในไร่ข้าวโพดเมื่อวานนี้นะครับ จากนะครับ สามตัวอย่างนี้นะครับมีอยู่หนึ่งตัวอย่างนะที่ อ่า อ๋อเป็นคำที่บอก ประชากรทั้งหมดเลยนะครับ คำที่ไม่ได้ระบุว่าเป็นประชากรนะครับ อย่างเช่นแพลงก์ตอนพืชแพลงก์ตอนสัตว์ ส่วนใดๆของพืชเช่นไข่ดอกผลเมล็ดนะครับ ทำไมสามคำนี้ถึง ระบุนะครับ ว่ามันเป็นคำบอกความหมายของประชากรก็คืออย่างเช่น ข้อแรกนี่ค้างคาวในถ้ำจอมพล จังหวัดราชบุรี มีชนิดของสิ่งมีชีวิตนะครับ มีสถานที่นะครับ แล้วก็มีเวลานั่นก็คือปีที่แล้วนะครับ ลูกอ๊อดและกบนะครับกำลังว่ายน้ำมากมายในสระ อันนี้มีคำไหนที่บอกเวลานะครับ ลูกอ๊อดและกบก็คือชนิดนะครับ ในสระก็คือสถานที่ สิ่งที่บอกเวลาก็คือคำว่ากำลังว่ายน้ำนั่นก็คือขณะนี้นะครับกำลังนะ และตัวอย่างที่สามตั๊กแตนพาทังก้านะครับ ในไร่ข้าวโพดเมื่อวานนี้ก็เหมือนกับตัวอย่างที่หนึ่งกับตัวอย่างที่สองนะครับ ข้อสอบก็จะประมาณว่า ประโยคใดนะครับ หรือข้อใดนะครับที่ สามารถระบุ ประชากรของสิ่งมีชีวิตได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีตัวอย่างมาให้นะครับ พวกเราก็ พิจารณาดูให้ดีก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ในการศึกษาประชากรนะครับ ในทางชีววิทยาเราศึกษาอะไรบ้างนะครับ เราจะศึกษาอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ หก องค์ประกอบของประชากรนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ความหนาแน่นของประชากรนะครับ สอง ขนาดของประชากร สาม รูปแบบการแพร่กระจายของประชากร สี่ การรอดชีวิตของประชากร ห้า การเติบโตของประชากร แล้วก็ หก โครงสร้างอายุของประชากรนะครับ ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เราศึกษาเพื่ออะไร ทำไมเราต้องศึกษาเกี่ยวกับประชากรนะครับ ก็ มันการที่เราศึกษาเนี่ยเพื่อให้มันได้เป็นข้อมูลหรือ Data นะครับ ซึ่ง เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ อย่างเช่น การสำรวจสำมะโนประชากรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ